เอาละไม่เป็นไรนะฮะพูดถึงด้านดีๆของจีนก็มีนะเรื่องของรถ EV เนี่ยให้ดูบทความนี้ลงใน ไทยพับลิก้านะครับในไทยพับลิก้าเขาอ้างอิงรายงานของ สื่อต่างชาติอย่างเช่นสื่อของจีน Global นะ China Daily .com นะครับซึ่งท่านผู้ชมก็เข้าไปอ่านได้ เข้าใจว่ามีรายงานของ Wall Street Journal แล้วก็ New York Times เรื่องนี้ด้วย ประเด็นที่น่าสนใจมันคือ ความเป็นจริงที่ว่าโลกใบนี้มันเริ่มเปลี่ยนไปในทางที่จีนกลายมาเป็นต้นแบบ ของอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้า คือในหลายสิ่งหลายอย่างซึ่งมันเป็นโรงงานผลิตรถยนต์ของจีนเนี่ยเขาได้นำเข้าเทคโนโลยีจากโรงงานผลิตรถยนต์ของสหรัฐและของเยอรมัน สิ่งนี้จริง การลงทุนข้ามชาติเข้ามาในจีนแผ่นดินใหญ่เปิดโอกาสให้มีเทคโนโลยี transfer แต่เมื่อไปถึงจุดนั้นแล้วและมีการ copy and develop ไปแล้วเนี่ย จีนได้มีความพร้อมในการ copy and develop เทคโนโลยี เสร็จแล้วเนี่ยพัฒนาการเทคโนโลยีต่อนำไปสู่ ผลิตภัณฑ์ที่ราคาต่ำกว่าคู่แข่ง และเมื่อเป็นเช่นนั้นเขามีความพร้อมในการสร้างกำไรเพิ่มเติม ในการลงทุนในเทคโนโลยีใหม่ ซึ่งณเวลานี้เอาจริงแล้วทำให้ยอดขายของเขาสำหรับสินค้าซึ่งราคาย่อมเยาซึ่งคือรถยนต์ของเขาซึ่งขายในต่างประเทศเนี่ยเป็นที่ต้องการมากขึ้นของตลาดโลก ในรายงานชิ้นนี้เขียนว่าเป็นเวลาหลายสิบปีแล้วที่ผู้ผลิตรถยนต์เยอรมันคือสัญลักษณ์ความเป็นเลิศรถยนต์ และความนิยมของผู้บริโภค แต่เมื่ออุตสาหกรรมนี้กำลังเปลี่ยนผ่านสู่รถยนต์ EV ผู้ผลิตรถยนต์เยอรมันกำลังกลายเป็นฝ่ายล่าช้า ที่เดินตามหลังการแข่งขัน Volkswagen BMW และ Mercedes-Benz เนี่ยได้ลงทุนมหาศาล ด้านรถยนต์ EV โดยไปเน้นเรื่องความร่วมมือกับยักษ์ใหญ่ไฮเทค ในเรื่องการพัฒนาซอฟต์แวร์และรถยนต์ไร้คนขับ แต่ก็ยังไม่สามารถมีส่วนแบ่งตลาดรถ EV ที่มีการเติบโตอย่างมากในแบบเดียวกันกับ รถยนต์เทสลานอกจากนี้การเดินตามหลังรถยนต์ EV ของจีนทำให้รถยนต์เยอรมันเสียส่วนแบ่งตลาดรถยนต์ที่สำคัญในเอเชียไปด้วย ในอดีตงานมอเตอร์โชว์ที่เยอรมันอย่างเช่นมิวนิกมอเตอร์โชว์งานแบบนี้นะฮะ กลับให้บทเรียนแก่บริษัทรถเยอรมัน ว่าเขาไม่ได้เป็นจุดศูนย์กลางของความสนใจอย่างเช่นในอดีต ในเรื่องรถยนต์ EV เนี่ยปรากฏว่าค่ายจีนเนี่ยนะฮะดึงดูดทั้งสื่อสารมวลชน และผู้ซึ่งเข้าร่วมงานมากกว่า นอกเหนือจากต้นทุนการผลิตที่ถูกกว่า ยังมีเทคโนโลยีที่ซับซ้อนและช่ำชองมากขึ้น ทำให้ผู้ผลิตรถยนต์เยอรมันเผชิญปัญหาช่องว่างการพัฒนาที่กว้างใหญ่มากขึ้น ในจีน Volkswagen เสียส่วนแบ่งตลาดรถยนต์ให้กับบริษัทรถยนต์จีนคู่แข่งทำให้ Volkswagen เข้าไปลงทุนถือหุ้นใน XPeng บริษัทสตาร์ทอัพ รถไฟฟ้า EV ของจีน ทั้งสองบริษัทจะพัฒนาเทคโนโลยี EV ร่วมกัน บทความ Wall Street Journal นะครับอ้างรายงานวิจัยของธนาคาร UBS เรื่องการคุกคามของจีนในมิตินี้ต่อผู้ผลิตรถยนต์ดั้งเดิม ว่า BYD จะมีความได้เปรียบด้านต้นทุน 25% เหนือบริษัทผู้ผลิตรถยนต์ดั้งเดิม ทาง UBS เชื่อว่า BYD เนี่ยที่เป็นเจ้าของ Seal และ Dolphin เนี่ยนะที่กำลังฮิตอยู่ในไทยเนี่ย จะสามารถเอาชนะตลาดโลกได้ด้วยรถยนต์ EV สำหรับตลาดผู้บริโภคส่วนใหญ่ วงเล็บอันนี้ผมเสริมก็คือชนชั้นกลาง โดยเป็น EV ที่มีเทคโนโลยีสูงและต้นทุนต่ำเนื่องจากจีนมีความสามารถในการแข่งขันด้านห่วงโซ่ คุณค่าของรถยนต์ EV คือความต้องการรถยนต์ EV ในตลาดโลกและยอดขายในรัสเซียซึ่งเพิ่มมากขึ้นด้วย เพราะว่าอะไรเพราะว่าตะวันตกดันคว่ำบาตรตลาดรถยนต์ในรัสเซียจีนก็เจาะตลาดนั้นได้ขึ้นอีก มันน่าสนใจนะรายงานของ Moody's กล่าวว่าความได้เปรียบในการแข่งขันด้านรถยนต์ของ EV ของจีนมาจากการผลิตเซลล์แบตเตอรี่จากลิเธียมไอออน ปัจจัยสำคัญที่ทำให้ผู้ผลิตจีนได้เปรียบด้านต้นทุนและการผลิตรถยนต์ EV ก็คือรายงานของ Moody's บอกว่าจีนผลิตแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนมากกว่า 50% ของการผลิตในโลก เนื่องจากค่าแรงถูกกว่าคู่แข่งในญี่ปุ่นและเกาหลีใต้นอกจากนี้จีนยังมีกำลังความสามารถในการผลิตแร่ ได้มากกว่าครึ่งหนึ่งของการผลิตแร่ นะลิเธียมในโลก แต่จีนก็ขุดเจาะจากประเทศอื่นนะฮะ เขาขุดเจาะจากประเทศอื่นไม่ว่าจะแถบลาตินอเมริกาหรือแอฟริกาเนี่ยเสร็จแล้วเขานำเข้าไปนะฮะ ถ้าเขามีปัญหาในการนำเข้าแร่เนี่ยก็จะมีปัญหาในการผลิตลิเธียมแต่ตอนนี้ยังไม่มี คราวนี้ BYD เนี่ยสำนักงานใหญ่อยู่ที่เมืองเซินเจิ้นนะฮะถือว่าเป็นบริษัทซึ่งวางตัวมาจนถึงความสำเร็จในวันนี้เริ่มต้นจากปี 1995 ที่ BYD เป็นบริษัทแบตเตอรี่โทรศัพท์มือถือเสร็จแล้วปี 2000 เนี่ยย้ายไปผลิตแบตเตอรี่รถยนต์ โดยอาศัยเทคโนโลยีจากแบตเตอรี่โทรศัพท์มือถือมาพัฒนาเป็นแบตเตอรี่รถยนต์เพื่อให้รถยนต์ EV สามารถดึงดูดลูกค้าจากรถยนต์ที่ใช้น้ำมัน คราวนี้นักวิเคราะห์เขาเห็นว่า BYD ผลิตแบตเตอรี่รถยนต์ที่ก้าวหน้าที่สุดเรียกว่า Blade Battery ที่ใช้ในรถยนต์ของ BYD Tesla และ Toyota ด้วยนวัตกรรมนี้นำรายได้มหาศาลมาให้กับ BYD คาดว่ากำไรใน 6 เดือนแรกของปี 2023 จะเพิ่มขึ้นถึง 192% หรือขั้นต่ำก็คือกำไรจะออกมา 1,500 ล้านหยวน ความสำเร็จของ BYD เนี่ยมาจากการควบคุมห่วงโซ่อุปทานแทบทั้งหมด รวมทั้งเหมืองแร่และสกัดแร่และการ process แร่ในการผลิตแบตเตอรี่ เดือนเมษายนปี 2023 BYD ทำความตกลงกับรัฐบาลชิลี ในการสร้างโรงงานลิเธียมมูลค่า 290 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ธนาคาร UBS เองคาดการณ์ว่าในปี 2025 เหมืองแร่ในการควบคุมของจีนจะผลิตลิเธียมมากถึง 1 ใน 3 ของโลก การที่จีนมีฐานะครอบงำห่วงโซ่อุปทานรถยนต์ EV สร้างปัญหาให้กับประเทศตะวันตก ส่วนกรณีของรถไฟฟ้าสำเร็จรูปแล้วจากจีนทางยุโรปก็มีความกังวลที่รถยนต์ใช้ระบบเซ็นเซอร์ทำจากจีนและไร้คนขับจะวิ่งเพ่นพ่าน ไปทั่วบนท้องถนนของยุโรปจีนเองก็กังวลในเรื่องนี้เช่นรถยนต์เทสลาถูกห้ามเข้าพื้นที่ในเมือง ที่ผู้นำจีนมีการปรากฏตัวในงานต่างๆเอาจริงแล้วในช่วงซึ่งจีนพยายามที่จะแข่งขันกับบริษัทรถยนต์ของอเมริกาตอนเหนือแล้วก็ยุโรปตะวันตกเนี่ย มันไม่มีความพยายามในการเตะสกัดกั้นการเจริญเติบโตของยานยนต์ยี่ห้อซึ่งยังไม่ดังของจีนหรอกครับ เพราะว่าณเวลานั้นจีนยังไม่ได้เป็นภัยคุกคามที่แท้จริง แต่เมื่อจีนมีบริษัทซึ่ง ไปถลุงเอาลิเธียมมาแล้วก็นำลิเธียมมา process แล้วก็สร้างแบตเตอรี่ซึ่งเป็นลิเธียมแบบที่เป็นแบตเตอรี่ชั้นเยี่ยมใช้ได้นานแล้วก็ราคาถูกได้ และเสร็จแล้วบริษัทของจีนซึ่งผลิตแบตเตอรี่สำหรับ EV ที่ผลิตได้แล้วก็ร่ำรวยเนี่ยมีเงินในการลงทุนขยายกิจการ แล้วก็ผลิตรถยนต์ EV ง่ายๆถูกๆออกมา ด้วยแบตที่ชาร์จแล้วใช้ได้นาน แล้วถึงเวลา สร้างยอดขายเพิ่มเติมได้เพราะว่าราคารถมันถูก กว่ารถอเมริกันมันถูกกว่ารถของยุโรปมันถูกกว่ารถของญี่ปุ่นเนี่ย เมื่อมาถึงจุดนี้แล้วเนี่ยกลายเป็นว่าจีนกำลังที่จะครองตลาดรถยนต์ชนชั้นกลาง EV ทั่วโลก สิ่งที่คุณจะเห็นหลังจากนี้คืออะไร ในเมื่อบริษัทรถยนต์ค่ายของจีนเนี่ยต้องพึ่งพา แร่ลิเธียมเนี่ยนะฮะซึ่งเขาขุดเจาะจากประเทศซึ่งอยู่ในทวีปแอฟริกา จากประเทศซึ่งอยู่ในทวีปอเมริกา ซึ่งเขาอาจจะได้จากเหมืองซึ่งอาจจะอยู่ในออสเตรเลียด้วยซ้ำ แนวทางที่จะสู้กับจีนหลังจากนี้คือคุณจะเห็นมาตรการจากหลายประเทศในทวีปแอฟริกาที่ถูกบีบโดยสหรัฐ คุณเห็นมาตรการจากสหรัฐเอง คุณเห็นมาตรการจากแคนาดาคุณเห็นมาตรการจาก หลายประเทศแถบลาตินอเมริกาและคุณเห็นจากมาตรการจากออสเตรเลียเนี่ย ที่พยายามที่จะบีบ ให้จีนในที่สุดในอนาคตไม่สามารถเข้าถึง แหล่ง ลิเธียมได้ คราวนี้จีนเขามีลิเธียมในประเทศเขาไหมมี แต่ปัจจุบันเนี่ยโรงงานในการ ผลิตแบตของจีนเนี่ย มันผลิตมาจากแหล่งทรัพยากรซึ่งมาจากต่างแดนซึ่งจีนเป็นเจ้าของแค่ประทานบัตร หรือสัมปทาน เพราะฉะนั้น สิ่งที่คุณจะเห็นคือการแข่งขันซึ่งเข้มข้นมากขึ้น การแข่งขันเข้มข้นมากขึ้นนี้นะภาครัฐของหลายประเทศ ตั้งแต่เยอรมันยันแคนาดายันสหรัฐยันออสเตรเลียเนี่ยจะเข้ามาช่วยอุดหนุนอุตสาหกรรมของประเทศของตนเอง เพราะว่ามันเป็นครั้งแรกที่เขาประเมินแล้วว่าจีน คือภัยคุกคามต่อเขาอย่างแท้จริงทางด้านการพังงาดขึ้นมาเป็นมหาอำนาจทางเศรษฐกิจ คุณจะเห็นสงครามการค้าขายในเรื่องนี้เรื่องลิเธียมเรื่องการผลิตแบต เรื่องการถลุงทรัพยากรธรรมชาติขึ้นมาใช้ และเรื่องของการขายรถยนต์ในตลาดชนชั้นกลางขายรถยนต์ EV นั่นแหละ คุณเห็นมาตรการจากภาครัฐซึ่งช่วยเหลือบริษัทของประเทศของตนเอง แล้วก็กีดกันบริษัทของจีน คุณจะเห็นอาการนี้อย่างหนักหน่วงมากยิ่งขึ้นในช่วง10 ปีข้างหน้า